เรียกครับกรณีสีกากอล์ฟอะครับถูกตำรวจจับอ่าฐานความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดครับรับของโจรและฟอกเงินรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็รู้สึกว่าก็สมควรที่จะโดนแล้วแหละค่ะ รู้สึกว่าสมควรเลย เพราะว่านี่แหละมันก็ต้องแบบนี้ไม่ใช่ว่าผู้หญิง อ่าเข้ามาวุ่นวายกับพระเข้ามาจับพระแล้วก็คิดว่าโดยที่สุดท้ายแล้วเออพระโดนจับสึกสมมติเรื่องแดงแล้วพระโดนจับสึกกันอะไรกัน แต่ตัวเองก็คือแบบลอยตัวกลายเป็นแบบหญิงสาวดีแล้วที่เข้ามาเอ่อมีสีกากอฟทำให้เราได้รู้เอ่อพฤติกรรมของพระที่ไม่ดีไม่ค่ะมึงไม่ใช่นางเอกมึงก็คือตัวมารอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหมคะเพราะว่าเอาเงินพระไปอ่ะมันมันย่ามใจไงคิดว่าเออเอาเงินพระมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกเงินส่วนตัวอะไรส่วนตัวมันไม่ใช่เพราะว่าพระหลายรูปที่มันไปจับเขาเนี่ยหมายถึงว่าไปจับก็คือไปเอาพระมาเป็นสามีเนี่ยหลายรูปเขามีตำแหน่งในทางปกครอง เข้าใจไหมมีตำแหน่งในทางปกครองเนี่ยพระที่มีตำแหน่งเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค แล้วหรือแม้แต่แค่เป็นเจ้าอาวาสนี่ก็ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามีอำนาจในการจัดการดูแลสารสมบัติในวัดอย่างเงี้ยเงินวัดบัญชีวัดถ้ามีการเอาเงินส่วนนั้นมาโอนมาให้เข้าข่ายหมดแหละค่ะก็ต้องไปสู้เอาว่าเอ้ยดิฉันไม่รู้ว่านี่ว่ามันเป็นเงินว่าไม่รู้ว่าไปสู้เอาแต่ถ้ามันมีอ่ะก็ต้องโดนตั้งข้อหาไว้ก่อนน่ะ
ครับผมซึ่งขณะนี้สึกไปแล้วทั้งหมดเก้ารูปแล้วก็ยังมีคลิปอีกเยอะเลยที่ที่รอเปิดเผยและเป็นหลักฐานที่ จะเอาผิดได้ด้วยตอนนี้อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรกับวงการสงฆ์อะครับ
เอ่อควรเคลียร์ให้มันหมดนะคะไหนๆจะเคลียร์แล้วก็ต้องเคลียร์ให้มันหมดอย่าเอาแค่รูปใดรูปหนึ่งแต่ดิฉันคิดว่าถ้าระดับถึงระดับเจ้าคณะจังหวัดสึกได้เนี่ยอีพวกกระต๊อกกระต่อยอ่าที่อ่าเป็นแค่พระครูเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวก็คงโดนหางหางเลขกันหมดแหละถ้าสมมุติว่ามีส่วนนะนะ มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องจัดการให้มันหมด มันก็สะท้อนแบบนี้แหละค่ะวงการพระโดยเฉพาะพระที่เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่ยศศักดิ์คือลึกๆแล้ว พระพวกนี้น่าสงสารน่าสงสารคือไงน่าสงสารในแง่ว่าคือท่านเสพติดการมีอำนาจ ท่านเสพติดการมีอำนาจท่านลุ่มลุ่มหลงปัจจัยเงินทองยศศักดิ์ท่านไม่ได้เจริญด้วยทางศีลแล้วก็คนอยู่ใกล้ท่านท่านไม่มีกัลยาณมิตรเลยพระผู้ใหญ่หลายๆรูปเนี่ยมันก็เลยว้าเหว ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมีวิธีคิดแบบเจ้านายปกครองดูแลลูกน้องนี่มันไม่ได้อยู่กันโดยธรรมถ้าพระมีแค่พระธรรมวินัยอยู่กันโดยธรรมเนี่ยมันจะเอื้อเฟื้อกันโดยธรรมลูกศิษย์ลูกหาก็จะรักเคารพครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นแบบอย่างในทางศีลในทางอะไรให้กับ ให้กับเอ่อลูกศิษย์ลูกหาได้แต่วันนี้มันไม่ใช่เลยพระปกครองกันเหมือนเจ้านายปกครองลูกน้อยลูกน้องอ่ะเอาวิธีทางโลกมาใช้ก็เสร็จหมดเลยหน้าไหว้หลังหลอกกันฉ่ำเลย โดยที่สุดท้ายแล้วก็โดยที่สุดท้ายแล้วพอมีพอมีตำแหน่งมีเงินมีทอง
คิดว่าอ่อน
พระมีเงินแล้วมันก็ไม่อยากจะพูดนะมันมีศัพท์ตรงๆอยู่ที่หนูไม่อยากจะพูดอะพอมีเงินแล้วมันก็นั่นแหละอืม
ครับ
ที่มันมันก็เสี้ยนอะเสี้ยนที่ไม่ใช่สอเสืออืมนั่นแหละ
ครับแล้วมันมันมีพระบางรูปที่บอกว่าอาจจะอ่อนต่อโลกจริงๆหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ได้อ่อนต่อโลกหรอกอ่อนต่อกิเลสแล้วพระพวกนี้ก็คือถ้าโดยถึงที่สุดแล้วนะไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปไม่มีอะไรไม่มีทางยอมรับเลยอันนี้คือน่าเกลียดที่สุดเลยก็คือพระหลายรูปคือขออนุญาตพูดตรงๆว่าท่านก็เป็นอลัชชีอย่างอย่างอย่างที่สุดเลยถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปไม่มีอะไรมาเปิดโปงจนถึงวินาทีสุดท้ายบางรูปยังดื้อยังรั้นนะภาษาพระเขาเรียกว่าเป็นพวกอลัชชีเป็นพวกมังกุหมายถึงว่าเก้อยากไม่มีความละอายถ้าไม่ถูกจับได้ไล่ทันคือ หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่มีทางยอมรับไม่มีความกล้าหาญที่จะยอมรับอย่างตรงไปตรงมาได้ก็ปกปิดอาบัติชั่วหยาบของตัวเองไว้ เนี่ยเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ เอ่อสถานการณ์นี้มันถือว่าเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของวงการสงฆ์เลยครับแล้วก็ อยากรู้ว่าพระที่ยังยังยังอยู่เนี่ย ควรจะเอาบทเรียนนี้ไปใช้ยังไงบ้าง
ก็ควรก็ควรดูพระที่พวกท่าน ชื่นชมชื่นชอบกันกันไว้เป็นตัวอย่างเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เสียหายหมดแม้แต่พระบวชกันเข้าไปก็อยากเอาตามพระเถระอยากจะเดินรอยตามพระผู้ใหญ่พระผู้ใหญ่ก็เสี่ยมก็สอนให้แข่งกันสอบสอบบาลีเนี่ยพูดไปเลยสอบบาลีสอบนักธรรมเนี่ยไม่ได้สอบเพื่อเจริญศีลเจริญปัญญาแต่สอบเพื่อจะเอาตำแหน่ง อยากจะเป็นอยากจะมีตำแหน่งทั้งทางโลกทางธรรมตำแหน่งวิชาการดูสิบางรูปอะควบควบหมดเป็นเจ้าคณะจังหวัดตำแหน่งทางคณะสงฆ์ก็เอาเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ตำแหน่งทางวิชาการก็เอาเนี่ยมันก็สอนอะไรมันก็สอนถ้าท่านยังเอาพระพวกเนี้ยเป็นแบบอย่างในการอยู่ประพฤติธรรมสุดท้ายท่านก็จะมีที่ไปเช่นเดียวกัน ท่านก็จะมีที่ไปเช่นเดียวกันกับพระผู้ใหญ่ที่ท่านที่ท่านมองว่าโอ้อยู่ไปนานๆบวชไปนานๆเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าคุณเหมือนกับอาจารย์รูปนั้นจะได้เป็นด็อกเตอร์เหมือนกับอาจารย์รูปนี้นั่นแหละอ่ะสุดท้ายท่านก็จะมีที่เขาเรียกว่ามีที่ไปแบบเดียวกันก็คือโดยที่สุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรอ่ะสุดท้ายก็ต้องกลับมาเป็นฆราวาสที่ถูกชาวบ้านเขาโจทย์เขาจันแบบเนี้ยมันคุ้มปะล่ะมันก็ไม่คุ้มใช่ปะล่ะคะอืม
พระพระควรมีตำแหน่งเยอะไหมครับ
หมายถึงอะไรนะคะ
มันอยากรู้ว่าพระพระหนึ่งหนึ่งองค์เนี่ยควรที่จะมีตำแหน่งมากมายไหมเนี่ย
<coughs> ตำแหน่งมันเป็นเรื่องของความสามารถนะคะตำแหน่งอ่ะส่วนตำแหน่งดิฉันไม่ได้มีปัญหากับตำแหน่งพระแต่ถามว่าพระหลายรูปมีคุณสมบัติคู่ควรกับตำแหน่งหรือเปล่ามันไม่คู่ควรแล้วระบบพูดตรงๆเลยก็คือระบบการปกครองคณะสงฆ์ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันทำให้พระโดยเฉพาะพระ ผู้ใหญ่ในระดับสูงๆเนี่ยมีอำนาจล้นพ้นมืออ่ะ ก็คือไม่มีมันมันไม่เหมือนทางโลกเรานะทางโลกเรามันยังมีองค์กรมีอะไรตรวจสอบเยอะแยะมากมายมีการถ่วงดุลอำนาจ แต่ในทางคณะสงฆ์เนี่ยยิ่งพระในระดับสูงๆเนี่ยมันไม่มีการถ่วงดุลอำนาจเลยแล้วลองคิดดูว่าเจ้าคณะจังหวัดทำผิดเนี่ยสมมุตินะถ้ามันไม่ได้มีเคสที่มันสื่อให้ความสนใจหรือว่าตำรวจเข้าไปทำงานกรมเอ่อกองอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กองสอบสวนกลางตำรวจสอบสวนกลางเข้าไปทำงานรอให้สำนักพุทธจัดการคุณคิดว่าเขาจะกล้าจัดการไหม หรือพระในจังหวัดใครจะกล้าพูดจะกล้าเปิดโปงไหมเพราะว่า เจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะที่ให้คุณให้โทษกับพระทั้งจังหวัดได้หมดอย่างเงี้ย เนี่ยมันสะท้อนวิธีการปกครองคณะสงฆ์ก็คือ โอ้เวลามันมีปัญหามันจัดการอะไรไม่ได้
ครับ
อืม
เออเราจะกู้ศรัทเอ่อวิกฤตศรัทธาอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
เราก็ถ้าถ้าสมมุติว่าในฐานะของเราที่เราเป็นชาวบ้านเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วเราก็อันหนึ่งที่สำคัญเลยเราต้องไม่ support ไม่อุดหนุนพระในทางที่ ในทางที่มันเจริญด้วยปัจจัยเงินทองในการที่มันเจริญด้วยยศตำแหน่งอย่างเงี้ยเราต้องไม่อุดหนุนไม่ support ไม่ศรัทธาไม่เห็นดีเห็นงามไม่ใช่ว่าโอ้จะทำบุญต้องทำบุญกับพระผู้ใหญ่ยศสูงสูงตำแหน่งสูงสูงช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ แล้วก็ ให้ให้ให้มีความตระหนักรู้ไว้เสมอว่าเราคือส่วนหนึ่งของพุทธบริษัทน่ะพุทธบริษัทมันมีสี่เราอุบาสกอุบาสิกาก็มีหน้าที่อย่างเต็มที่เลยเหมือนกันในการที่จะอุดหนุนค้ำชูพระศาสนาได้ก็ต้องไม่ไม่ส่งเสริมท่าน ในทางที่มันไม่มันไม่ถูกต้องมันถึงจะแก้ได้ค่ะไม่งั้นมันแก้ไม่ได้หรอก ในความรู้สึกของดิฉันน่ะนะคะอืม
อยากฝากอะไรถึงคนที่คิดเหมือนสีกากอบมั่งครับ
มึงก็อย่าเลวกันขนาดนั้นเลย นะผู้ชายมีเยอะแยะมากมายที่จะเอาเป็นผัวได้เนี่ยมึงก็จับไปสิเออสอสอสวเอ้ยเดี๋ยวเขาว่าไปพาดพิงเขาอีกคนที่มันมีเงินมีทองเยอะแยะมากมายเนี่ย มึงก็จับไปสิเอาเป็นผัวไปสิเศรษฐีเยอะแยะที่เป็นผู้ชายเป็นฆราวาสอย่าไปจับพระเป็นผัวพระคือศาสนสมบัติพระคือศาสนทายาทใช่ไหมคะควรเอาไว้เพื่อ ค้ำชูพระศาสนาอย่าเอาสมบัติส่วนรวมมาเป็นสมบัติส่วนตัว อย่าจนตอกอย่าหมดอย่าหมดทางที่จะหาผัวจนถึงต้องเอาพระมาเป็นผัวเนี่ยดิฉันว่าอีพวกนี้จริงๆไม่ใช่คนพุทธหรอกเพราะว่าถ้าเป็นคนพุทธเขาไม่ทำแบบนี้ ไม่ใช่อุบาสิกาเพราะถ้าเป็นอุบาสิกาเขาไม่ทำแบบนี้
แล้วถ้าพระบางรูปเต็มใจให้หลอกอะครับ
อะไรนะคะ
แล้วถ้าพระบางรูปเต็มใจให้หลอกให้รับ
ก็ เราก็ไปด้วยกันทั้งคู่เลยค่ะไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูนรก ก็ไปกันทั้งคู่เลยค่ะพระถ้าให้หลอกหรือพระถ้าเห็นดีเห็นงามกับกับกิเลสตัณหาหรือเห็นดีเห็นงามกับการที่สีกาจะเย้ายวนมันก็ไม่ใช่พระอยู่แล้วเพราะว่าพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านต้องไม่เล่นด้วยอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านลงไปเล่นด้วย กระโจนลงไปหาด้วย ท่านก็ไม่ไม่ใช่พระแล้วตั้งแต่วินาทีที่ท่านคิดจะกระโจนลงไป ลงไปลงไปเสพกามหรือว่าอะไรท่าน ตั้งแต่วินาทีนั้นท่านก็ไม่ใช่พระแล้ว ก็ทั้งคู่นั่นแหละค่ะ อย่าเห็นแก่ตัวเลย เห็นแก่ศาสนาเถอะดิฉันเคยเมื่อคืนดิฉันก็เขียนบทความไว้นะคะ ไปอ่านได้เลยดิฉันบอกว่าเนี่ย พระผู้ใหญ่นะบวชมานานก็ให้เห็นแก่ลูกศิษย์ลูกหาบ้าง เห็นแก่พระหนุ่มเณรน้อยบ้าง อย่าเห็นแก่กิเลสตัณหาส่วนตัว อย่าเห็นแก่ อ่าสีกาคนเดียวจนลืมศรัทธาที่ชาวบ้านเขาเคยมอบให้ แค่นั้นเลยค่ะ อืม